วันนี้ Baansuan K Nine ก็จะมาแชร์แหล่งไฟเบอร์และโปรตีนราคาถูกที่หาได้ง่ายในช่วงนี้ค่ะ นั่นก็คือถั่วดำ ถั่วพื้นบ้านของไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากไฟเบอร์และโปรตีนแล้วเขายังมีวิตามินและแร่ธาตุนานาชนิดเลยนะคะ อย่างเช่นวิตามิน A ธาตุเหล็ก แมงกานีส แล้วก็แคลเซียมด้วย นอกจากนี้ในถั่วดำยังพบสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมากสำหรับไฟเบอร์ในถั่วดำนะจัดว่าเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้นะคะ ดังนั้นเขาก็จะช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดแดง และด้วยความที่เขามีไฟเบอร์สูงนะคะ เขาก็จะช่วยจัดการปัญหาในระบบย่อยอาหารของเราได้ ช่วยให้อาหารเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนผ่านทางเดินอาหารแล้วก็ลำไส้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นแล้วก็ยังช่วยทำความสะอาดลำไส้ของเราด้วยนะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อไฟเบอร์มาทานเพิ่มเติมเลยค่ะ ถั่วดำถ้วยเดียวเอาอยู่ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าไฟ